ยางในกระเป๋า ได้ละ ยาง 3 มีด ยาง 3 มีด <laughs> สิพอได้เสียค่าไฟล่ะที่ซ่อมมาอยู่ สิพอได้เสียค่าไฟ โอ้ย ถืกตา แม่ง เหี่ยลงมาถืกตาเจ้าของ นี่ล่ะคืออุปสรรคนะ เอายางเศษยางออกมาบ่ได้ โอ้ย เป็นท่าเพิ่นไหล เอาแต่ต้นยางเขาอยู่ไสเนี่ย โอ้ย ตาย เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาไหลดีวะ แต่ว่าไหลบ่โดน ยางไหลเร็วแต่ไหลไม่นาน เบิ่งต้นนี้ โอ้ย มันบ่ได้ มันต้องถอดออกมา ยางที่เฮากรีดไปว่าหั่น เบิ่งการไหล เบิ่งการไหลของเพิ่น ยางมีดที่สี่เด้นี่ นี่ล่ะ สามมีดอยู่ทางใน ได้ส่ำนี้ล่ะ นี่มีดที่สี่กำลังไหลลงไป ไหลเร็วแต่ไหลบ่โดน มาเบิ่งต้นนี้บัดนี้ อันนี้จัดว่าเป็นยางที่ไหลเร็ว แต่ว่าไหลไม่นาน แป๊บเดียว กลายไปประมาณ 10 กว่านาทีนี่เพิ่นก็สิเซาไหลละ อ้าว เจ้า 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 ต้นน้อยๆ โอ้ย คันแม่นยามหนาวนี่ มีดละเคิ่งโปพู้นเด้นี่ ต้นน้อยๆ ก็ได้ อันนี้ก็สิไหลแป๊บเดียว เดี๋ยวก็เซาแล้วนี่ เดี๋ยวกรีดไปสุดคลองย่างขึ้นมาก็เซาไหลแล้วเด้นี่ เพิ่นไหล ดูเพิ่นไหลค่ะ ไหล ไหลเร็วเด้ ไหลเร็วเร็ว อันนี้ถือว่าไหลเร็วเด้ คันแม่นยามหนาวยามยางออกดีนี่ ต้นบ่สมบูรณ์นี่ก็มีเคิ่งโปเด้นี่ แต่ว่าก็ไหลจั่งซี้ทุกมีด แต่ว่าหั้นได้ส่ำนี้ <laughs> ทั่วก้นกะโป มีดที่สี่เด้นี่ ตายแล้ว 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 สิได้กินข้าวกับปลาทูคือเก่าต่อข่อยนี่ โอ้ย มันคลองยาง เมื่อยเนาะ